คาถาเรียกโชคลาภสวดแล้วจะมีโชคมีลาภรับทรัพย์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงพระคาถาโชคลาภศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สวดกันเข้ามาแล้วเนี่ยจะช่วยเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์ได้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับพระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่ง ผู้สวดเนี่ยต้องบอกไปก่อนว่าต้องหมั่นทำบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมีนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมีโชคลาภเนาะก็พรุ่งนี้วันที่16นะครับก็เป็นวันแห่งโชคลาภนะครับสำหรับวิธีการทำบุญให้มีโชคลาภเนี่ยก็คือ เวลาเราเจอใครก็ตามที่เดือดร้อนบนโลกใบนี้นะก็ถ้าเราสามารถพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างเนี่ยก็ไปช่วยเขานะครับเหมือนกับว่าช่วยให้เขามีโชคลาภอะไรประมาณนี้นะไม่ว่าเราจะเจอ คนที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินหรือด้านความช่วยเหลืออื่นๆนะครับก็ถ้าเราพอจะช่วยเขาได้บ้างเนี่ยก็ไปช่วยเขานะครับแล้วดวงชะตาเรื่องโชคลาภของเราเนี่ยก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับก็แนะนำนะครับว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆคือถ้าใครชอบลุ้นชอบโชคลาภเนี่ยก็ช่วยคนไปเรื่อยๆก็ดี นะครับก็คือเราต้องช่วยเหลือคนอื่นที่ เราพอจะช่วยได้ถ้าเราพบเจอนะอันไหนช่วยได้ไม่เกินกำลังก็ช่วยไปแล้วสวดคาถานี้แล้วอธิษฐานนะครับดวงชะตาด้านโชคลาภของคุณจะโดดเด่นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะก็คาถานี้นะครับง่ายมากก็ท่องนะโมสามจบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ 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 แล้วก็ให้อธิษฐานนะครับด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลาย จากการที่ข้าพเจ้า ได้สวดมนต์ภาวนา ในครั้งนี้ หรือบุญใด ที่เคยได้ไปช่วยเหลือผู้อื่น ที่ตกทุกข์ได้ยาก จงเป็นพลวัตปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ร่ำรวยโดยพลัน มีโชคมีลาภโดยพลัน ปลดหนี้ปลดสิน ปลดทุกข์ปลดโศก ปลดโรคปลดภัย ปลดเคราะห์กรรม และสิ่งไม่ดีทั้งปวง ขอให้สมความปรารถนา พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ความเหนื่อยยากลำบากทั้งปวง ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ในทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ ในทุกภพทุกชาติ ตราบจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน สาธุ แล้วก็คุณอยากได้หรือปรารถนาสิ่งใดเนี่ยก็ต้องอธิษฐานไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอธิษฐานจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของตัวคุณด้วยนะครับ ถ้าเราสร้างบุญบารมีมาเยอะๆเนี่ย ก็เวลาจะอธิษฐานจะขออะไรก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราสร้างบุญบารมีมาน้อย การจะอธิษฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะยากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย นอกจากสวดมนต์ภาวนาแล้วเนี่ยก็ต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะครับ หมั่นนั่งสมาธิฝึกทั้งสมถะแล้วก็วิปัสสนาเท่าที่เราจะพอไหวนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ถ้าเราพอช่วยได้นะ ไม่ต้องฝืนนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าคุณไปช่วยแล้วคุณรู้สึกฝืนรู้สึกแบบ พอนึกย้อนกลับไปแล้วมันไม่ยินดีอ่ะ มัน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คือถ้าพูดในเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ย ในอนาคตเรามันจะไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าการที่เราทำบุญเนี่ย เราจะต้องยินดี3การนะครับ ก็คือยินดีก่อนทำ ระหว่างทำ แล้วก็หลังทำนะครับ จะทำให้ชาติหน้าเนี่ยเกิดมาสุขสบายทั้ง3การนะ แต่ว่าถ้าเราเผลอไม่ยินดีไปเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ ทำให้มีอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แต่ดีกว่าไม่ทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันก็จะไม่มีใครมาช่วยเหลือเรา ไม่มีใครมา คอย ส่งเสริมเราเลยนะครับ ทำดีกว่าไม่ทำนะ แต่ว่าต้องทำในระดับที่ใจเราพอรับไหวนะครับ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามแบบให้เท่าคนอื่นนะครับ คือถ้าเรารู้สึกว่าใจเราทำได้แค่นี้ประมาณนี้ เราก็ช่วยแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปฟังใครว่า เฮ้ยต้องขนาดนี้เท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องนะครับ เอาเท่าที่ใจเราพอไหวก็พอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย สวัสดีครับ